อ่ะ
เย็นเย็น
ครับ
อะไรคะ
นะครับ สวายล้วนๆเข่งนี่ครับเดี๋ยว
9.5
9.5
ครับอ่ะ 19.5 ไปครับไปครับ 19.5
เอาอันนั้น เฮ็ดตรงๆก็ได้
19.5มันบ่ตรง ต้องเซตศูนย์ตลอด
เนี่ยนั่น
19.5
มันเป็นร่องรถ
อ่ะ ปล่อยลงเลยครับปล่อยลงเลย
เฮ็ดอะไรจะอธิษฐานพ่อเขาได้ปล่อยป่า
ที่ได้ที่ร้องเงิน5,000ติ
เอา
ปล่อยก็ให้ได้ตัวใหญ่ๆ
วันที่
ได้กะว่าสิเบิดเวลา10 นาทีจังซี้
แล้ววันที่ 2 ให้โชคให้ลาภมื้ออื่นนี่แหมเขาปล่อยป่าแหม
เอามาไว้หม้องเก่าก็ได้ตัวครับ
มันเจ้าเปียกแล้วเอามาไว้หมองมันตรงๆ
เอาไว้ที่สูงก็ได้นะ
เนี่ยเอาไว้นี่ก็ได้
เออเอาไว้นี่ก็ได้
ไว้สูงๆก่อน
นี่มาทางเนี้ยยังไงตัวเองก็ต้องยกอยู่ดี
โอ้ นั่นแต่18รอบแล้ว
เออ
นั่นแหละ เรียงดับ
ว่าหมุนทางนี้เขา นะครับ ว่าหมุนทางนี้เขาให้มันสูง
เก็บเลยเอกเก็บเลยมันคำละ
มันปวดหลัง
00ครับ
โอ้บ่อยู่ไกลว่าจะไปซ่อมมั้ง อย่ามันส่งวะ
กลัวทำไมแค่น้ำเดี๋ยวก็ไม่อาบน้ำ
แต่สั่ง
ปลาอย่ากระเด็น
ผมมันก็เห็นตัวบอมันก็ตั้งอุ่นใจเนาะผู้ไปเรียนหันแม่แต่นั่นสิครับ แต่สั่งก็เห็นตัวบอครับ ครับ
นิ่งดีว่ามันนะ
นี่ฮอดปลายี่สกวะ
อ๋อยี่สกก็มีครับมีมัดตัวอย่างครับผมเอามามัดตัวอย่างครับเอาสวายก็มาอีกเดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับ
เอาสวายมา สวายมาซะ ครับ
16.1
16.1 ไปครับ
ตัวนั้นโลกว่าได้ตัวฟ้าหัน
16.1 ไป 16.1 ครับ
นาทีทองชั่วโมงท้องเนี่ย1 โลเนี่ย
อย่าลืมครับวันที่21ครับบ้านโป่งแห่ง ครับเปิดเป็นแมตช์ 5,200 หัวครับ พี่น้อง ทางขอนแก่นอยากเล่นก็มาเล่นครับวันที่21นี่ครับ ครับ เพิ่นก็อัดป่าโล่งป่าเก่าก็หลายครับเป็นเปิด
ส่วนเอาเลย
ซิงแม่นบ่ครับ เปิดครั้งแรกครับครั้งแรกครับ ครับก่อนที่เปิดครับกันนาลา หาป่าบ่กินเบ็ดครับหาสวายมาครับหาสวายมาน้ำครับ ครับ สวายครับจระเข้ตุ้มมูนี้ครับ เป็นปลาสู้ลวดครับเป็นปลาสู้ลวดเอา
ระวังระวังไป
ผู้ส่งแข็งแรงเดี๋ยวเอาไปเขายองก็เร่ลงไปนี่ <laughs>
เอ้ย
โอ้ยเอา
เลือกพักอ่ะ
นี่ครับ
โอ้ยโอ้ยเอาเกล็ดหลุด
แห้งหลายครับแห้งหลาย
15
15 กิโลไปครับ15 กิโลครับ
จากตัวนะเขียนนี่15 กิโล
เอาเข่งไปไหนล่ะ
สี่ตัว โอ้โห
ถือตัวละบักหลายโลอยู่ครับพี่น้องได้อัดตัวเดียวนี่
คุ้ม
คุ้มสุดคุ้มแล้วครับเงิน200เพื่อกระติดรางวัลไปอีกครับได้ปลาเมียกินครับ
จะได้เม็ดหนึ่งสมโอ
แต่ว่าจะ เอาไปหลายเลยครับ อันเอาไปหลาย เมียมีดฟันหัวเด้เอามายังตายยังหลายขี้ข้านขั้วที่ว่าเด้ครับมันเป็นดาบสองคมเอาไปพอดีว่างามครับ ผู้ลงคนมาครับ อันตามาไปหาจิกครับไปหาจิก ตัวเมียว่าจะไปตกปลาครับ บรรลุใต้ บรรลุใต้ให้เขา ครับ เอาเจ้าไปหาซื้อปลามากูเนี่ยกูเดียวไปเมียกูเบิ้งว่าซั่น ครับ
โอ้ยแม่แม่แม่ เร็ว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 โอ้ย โอ้ย เอาไม่ไอ้นี่
แข็งแรงขนาด ตัวนี้ไหม
เอา
โอ้มึงเงาเลย
อันฮอดมืออื่นมึงลอยน้ำมึง เดี๋ยวมึงกิน หนาวเด้
อุ้มดูเพียว
ปุ่นครับ
แมว
โอ้ยครับ ปานบุญบั้งไฟครับ บ่เป็นหยังครับฤดูบุญบั้งไฟครับปลาจระเม็ดเก่ากันลงตมได้ครับ
ปลาแดงกันเป็นฮอดฟังสาม
22.3 ไปครับ นั่นเห็นบ่หมู่เจ้า โดนๆนะครับจังสิเห็นเอา ปลาจระเม็ดเอากันลงตมนี่ เกียกตมลอกออกปาน
กูว่ากินนี่บ่อยู่แท้เลยเนาะ
เออกะเอาตีจากโน้ต
หนักอยู่
โอ้ปานแข็งแรง
เนาะบ่เหงาบ่หยังเนาะ
บ่
เดือนหน้านี่เต็มลูกมันน่ะ ใครต้องแป้งหมดวะ
ใช่ เนาะปีหน้านี่หลายแล้วเนาะปลา
ปลานานี่คุ้มแล้ว
ปลาใคร
ปลานานี่คุ้มคือมาออกไข่พี่เลย
ที่รอดมั้ยใครหลุด
มันออกมาเป็นอันแสนน้อยก็ดีรอดจาก500ก็คุ้มแล้ว
โอ้500แล้ว
ตัวต่อตัวเนาะ
ตัว เท่าไหร่ละ50,000
แรงด้วย
คอยว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน
มีสองตัวเองนั่นนี่
เดี๋ยวว่างไว้ก่อนครับ คอยอุ้มมา โอ้มันดีเด้อนี่เป็นปลาจระเม็ดครับมันปลาดุกตบหูแล้วปาน ครับ 10.6 ครับนี่สองตัวนี่ 10.6 ครับ เอาตัวละ5 โล มาเด้อครับพี่น้องครับ คันละ200ได้ตัวเดียวดิโหยคุ้ม บอกคำเดียวว่าคุ้มครับ
กันบ่ตายบ่เอาไปกินดอกปล่อยมัน เซ็กโอ่งไว้
เป็นยังไง
พอมันลูกออกปั๊บแล้วก็สังหารเลยมั้ย
ขอบคุณแล้วก็เป็นเรื่องยากเลย
โอ้เดี๋ยวหน่อยลงเห็นน้ำมันกัดแข้งกัดขาเลย
แต่ว่าช่วงมันหวงไข่มันสุดยอด
มันดุ
ไม่เป็นแหกระฉีก
อยู่ แหกินมันยากอยู่แต่ละเม็ด
โอ้ยาก
อ๋อ 12.1 ครับ
โอ้ นั่นแม่งอัน
12.19
อย่างวะ แทงหลังมันนะ
อ๋อ ปล่อยครับ